สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ เรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เรามาติดตามเรื่องราวของท่านองคมนตรีที่ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ในห้วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านนายจรัญธาดากนสูตร องคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมด้วยนายอัมพลกิติอัมพล องคมนตรี รองประธานอนุกรรมการ นายหทัยวสุนันท์ที่ปรึกษาด้านการประสานงานโครงการสำนักงานกปร.และคณะอนุกรรมการ ได้เดินทางไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบน พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลสงเปลือย อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ติดตามความก้าวหน้าและผลสัมฤทธิ์ของโครงการพัฒนาลุ่มน้ำลำพะยังตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการพัฒนาลุ่มน้ำลำพะยังตอนบน เกิดขึ้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ได้พระราชทานแนวทางพระราชดำริในการพัฒนาแหล่งน้ำถึง ห้า ครั้งโดยครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จึงเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการอ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบน ในพื้นที่บ้านดงหมู ตำบลคุ้มเก่า และบ้านนาวี ตำบลสงเปลือย อำเภอเขาวง เพื่อเป็นการช่วยเหลือราษฎรให้มีน้ำใช้ในการทำการเกษตร และอุปโภคบริโภคได้ตลอดทั้งปี และยังช่วยบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ตอนล่างอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันได้มีการเพิ่มขนาดความจุของอ่างเก็บน้ำเดิมจากความจุที่ สามจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตร เป็น สี่ ล้านลูกบาศก์เมตร รวมทั้งก่อสร้างท่อระบบส่งน้ำทั้งสองฝั่ง เพื่อให้ราษฎรได้ใช้ประโยชน์ ปัจจุบันมีพื้นที่รับประโยชน์ ห้าพันหกร้อย ไร่ จำนวน ห้าร้อยเจ็ด ครัวเรือน ได้แก่ตำบลสงเปลือย สิบสี่ หมู่บ้าน สามร้อยห้าสิบหก ครัวเรือน ตำบลคุ้มเก่า ห้า หมู่บ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครัวเรือน มีผลผลิตเฉลี่ยข้าวนาปี ข้าวเหนียวกขตั้งแต่เริ่มโครงการปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้าร้อยจุดสามแปด กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี เดิมเฉลี่ย สองร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี มีรายได้เพิ่มขึ้นจาก สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ต่อไร่ต่อครัวเรือนต่อปี เป็นรายได้เฉลี่ย เจ็ดหมื่น บาท ต่อไร่ต่อครัวเรือนต่อปี นอกจากนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร.ได้ให้การสนับสนุนองค์ความรู้แก่เกษตรกร ผู้ได้รับประโยชน์จากโครงการพัฒนาลุ่มน้ำลำพะยังตอนบน โดยดำเนินการสนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ดำเนินโครงการขยายผลเกษตรทฤษฎีใหม่ อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นศูนย์สาขาของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยได้ให้การสนับสนุนงบประมาณเป็นประจำทุกปี ทำให้มีการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง จากนั้นคณะได้เดินทางไปยังบ้านเกษตรกรนายวิศักดิ์อารมณ์สวะ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลคุ้มเก่า อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งได้รับประโยชน์จากโครงการอ่างเก็บน้ำลำพะยัง โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ บนที่ดินจำนวน สิบสอง ไร่ โดยแบ่งพื้นที่ส่วนที่ หนึ่ง ขุดสระเก็บกักน้ำและเลี้ยงปลา ส่วนที่สอง ปลูกผลไม้ ไม้ยืนต้น พืชไร่ พืชผักสวนครัว ในลักษณะผสมผสานกันหลากหลายชนิด ส่วนที่สาม ทำนาข้าวเหนียวเขาวง ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของชาวเขาวง ปลูกเพื่อบริโภค และส่วนที่สี่ เป็นที่อยู่อาศัย เลี้ยงสัตว์โรงเรือนอื่นๆ ซึ่งผลผลิตทางการเกษตร นำไปขายเองในหมู่บ้าน หน่วยงานราชการ บริษัทเอกชน ทำให้มีรายได้ที่มั่นคง เนื่องจากไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง ส่งผลให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ต่อมาคณะได้เดินทางไปยังอุโมงค์ผันน้ำลำพะยัง ภูมิพัฒน์ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลคุ้มเก่า อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ก่อสร้างขึ้นตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ ซึ่งอยู่ทางฟากจังหวัดมุกดาหาร มาเติมให้แก่อ่างเก็บน้ำลำพะยัง ทำให้สามารถบริหารจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงยังสามารถขยายพื้นที่รับน้ำได้มากยิ่งขึ้น การก่อสร้างอุโมงค์โดยวิธีการเจาะลอด ใต้เขาภูบักดี ขนาดกว้าง สาม เมตร สูง สาม เมตร ยาว เจ็ดร้อยสี่สิบ เมตร ใช้ระบบผันน้ำด้วยท่อเหล็ก ปริมาณน้ำไหลผ่านท่อ สองจุดศูนย์ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที พร้อมกับถังพักน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กทรงกระบอก ที่สามารถส่งน้ำได้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ พื้นที่บริเวณ สิบห้า หมู่บ้าน ในเขตตำบลสงเปลือย และพื้นที่บริเวณ สิบแปด หมู่บ้าน ในเขตตำบลคุ้มเก่า อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ มีประชาชนได้รับประโยชน์ หนึ่งพันยี่สิบห้า ครัวเรือน ผลผลิตเฉลี่ยข้าวนาปี ตั้งแต่เริ่มโครงการประมาณ ห้าร้อยหกสิบสี่ กิโลกรัมต่อไร่ เฉลี่ย เก้าสิบจุดแปดสี่ ล้านบาทต่อปี คิดเป็นผลประโยชน์ที่ได้รับเพิ่มขึ้น เฉลี่ยจากเดิม สี่สิบหกจุดแปดหนึ่ง ล้านบาทต่อปีจากนั้นทางคณะได้เดินทางไปยังแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ของนางเปรียบมาศรีพันลม อยู่ที่ตำบลหนองผือ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ เกษตรกรเครือข่ายโครงการพัฒนาพื้นที่เกษตรน้ำฝนบ้านแดนสามัคคีอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นหนึ่งในโครงการขยายผลเกษตรทฤษฎีใหม่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์โดยนางเปรียบมาเข้าร่วมโครงการขยายผลเกษตรทฤษฎีใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และได้ศึกษาหาความรู้ทำความเข้าใจกับหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จนสามารถนำมาปรับใช้ในการประกอบอาชีพ ทำเกษตรทฤษฎีใหม่ และขยายผลไปสู่เพื่อนบ้านใกล้เคียง สามารถรวมตัวกันจัดตั้งเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ผักเขาวง ลอดภูเขาวง และในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลประเภทห้างหุ้นส่วนจำกัด ชื่อ ห้างหุ้นส่วนจำกัด กลุ่มแปลงใหญ่พืชผักเขาวง อุโมงค์ลอดภูเขาวง มีสมาชิกในกลุ่ม สามสิบสอง ราย ซึ่งนางเปรียบมามีรายได้จากการจำหน่ายข้าว หน่อไม้ พืชผัก ปลาและกบ ปีละประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท มีอาหารบริโภคอย่างพอเพียงตลอดทั้งปีและนี่ก็คือภารกิจนะคะของท่านองคมนตรีที่ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เรื่องราวต่อมานะคะมาดูกันที่นายกรัฐมนตรีค่ะมอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้ต่อยอดไม้กลายเป็นหินที่จังหวัดตากนะคะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จะสามารถกระจายรายได้ลงเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืนได้ค่ะโดยทางด้านนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขอบคุณและชื่นชมกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมถึงภาคีเครือข่ายทั้งภาคีรัฐและเอกชนที่ร่วมกันผลักดันให้ไม้กลายเป็นหินณอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยจังหวัดตากถูกบันทึกเป็นสถิติโลกไม้กลายเป็นหินที่ยาวที่สุดในโลกต่อ Guinness World Record ได้สำเร็จเชื่อว่าจะส่งผลดีต่อการเรียนรู้ของเยาวชนตลอดจนผู้ที่มีความสนใจในด้านแหล่งธรณีวิทยาที่สำคัญในประเทศไทยนอกจากนี้ทางด้านนายกรัฐมนตรียังได้มอบหมายให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบูรณาการร่วมกับจังหวัดท้องถิ่นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงธรณีวิทยาโดยไม้กลายเป็นหินณอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยจังหวัดตากมีความโดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีความสมบูรณ์โดยมีความยาวมากถึง หกสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ เมตรนอกจากนี้ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวยังค้นพบไม้กลายเป็นหินที่เป็นต้นไม้ใหญ่อีกหกต้นความยาวราว สามสิบถึงสี่สิบห้า เมตรเส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดห้า ถึง สองจุดศูนย์ เมตรและคาดว่าน่าจะมีไม้กลายเป็นหินอีกเป็นจำนวนมากในบริเวณนั้นนอกจากนี้ในส่วนของการผลักดันจนไม้กลายเป็นหินณอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยจังหวัดตากถูกบันทึกเป็นไม้กลายเป็นหินที่ยาวที่สุดในโลกจะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชนรอบข้างอย่างยั่งยืนผ่านการท่องเที่ยวเชิงธรณีวิทยาวัฒนธรรมซึ่งเป็นแนวนโยบายที่รัฐบาลผลักดันให้มีการแสวงหาและเปิดแหล่งท่องเที่ยวชุมชนใหม่ๆเพื่อเป็นจุดหมายปลายทางดึงดูดนักท่องเที่ยวจากแหล่งท่องเที่ยวให้เข้ามายังชุมชนมีการใช้จ่ายทั้งเรื่องของที่พักการเดินทางอาหารของที่ระลึกเม็ดเงินจะได้กระจายลงไปยังท้องถิ่นอย่างทั่วถึงพร้อมกับอนุรักษ์มรดกของท้องถิ่นเพื่อส่งมอบให้กับคนรุ่นหลังต่อไปค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะคะที่น่าสนใจค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการศึกษาประวัติศาสตร์นะคะศึกษาในส่วนของธรณีวิทยานะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังเป็นแหล่งที่ได้มีการจดบันทึกต่อ Guinness World Record เอาไว้ด้วยนะคะว่าเป็นไม้กลายเป็นหินที่มีขนาดยาวที่สุดในโลกด้วยค่ะ และเรื่องราวต่อมานะคะ ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะก็เป็นในช่วงของจะมีวันหยุดยาวในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะคะ ทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบคเนี่ยก็มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลนะคะ เตือนไปยังประชาชนทุกคนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อาจจะมีในหลายๆคนไม่ได้มีการบังคับให้สวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วแต่สำหรับผู้ที่ไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ก็ยังมีโอกาสที่จะแพร่เชื้อหรือว่ามีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ค่ะ จึงมีการทำข้อมูลเหตุใดจึงไม่ควรเข้าใกล้ใครก็ตามที่ไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยมาฝากนะคะ โดยเขามีการออกมาพูดถึงนะคะว่าหากเราเนี่ยไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็ใกล้ชิดคนที่สวมใส่หน้ากากอนามัย ก็จะมีโอกาสแพร่การติดเชื้อหรือว่าติดเชื้อเนี่ยได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแต่หากเราเนี่ยสวมใส่หน้ากากอนามัย แต่เข้าไปใกล้ชิดกับคนที่ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ อันนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสในการติดเชื้อหรือว่าแพร่เชื้อเนี่ยได้เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ก็ลดลงมาอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ และกรณีสุดท้ายเป็นในกรณีที่เราสวมใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็ไปใกล้ชิดกับคนที่สวมใส่หน้ากากอนามัยเหมือนกัน อันนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสแพร่เชื้อหรือว่าติดเชื้อเนี่ยได้เพียง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ก็ขอให้ประชาชนเนี่ยระมัดระวังแล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัยของตนเองแล้วก็ครอบครัวค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะตัวเลขของผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ค่อนข้างจะสูงมากเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่ได้มีการปลดล็อกแล้วก็ได้มีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆ เพราะฉะนั้นค่ะการดูแลตัวเอง การรักษาสุขอนามัยของตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะ หากพบปัญหาหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางสายด่วนข้อมูลโควิด สิบเก้า โทร หนึ่ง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  ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดี และทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กองทัพเรือร่วมกับสภากาชาดไทยกำหนดจัดการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ สี่สิบแปด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เก้าสิบ พรรษา สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ราชนาวีถวายพระพรชัยมงคล ในวันที่หนึ่งและวันที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ร่วมสมทบทุนโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย โดยโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาต บัญชีเลขที่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม สาม แปด โดยผู้บริจาคสามารถนำใบเสร็จรับเงินไปลดหย่อนภาษีได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กรมการเงินทหารเรือ โทร ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า ห้า หก แปด สาม
ราชนาวี
เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา
รวมใจพักรักชาติราชศรัทธา
วัคซีนโควิด สิบเก้า จะช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับประชาชน หากติดเชื้อจะลดความรุนแรงของการป่วยและการเสียชีวิต รัฐบาลได้จัดหาวัคซีนให้กับทุกคนฟรี โดยเป็นการฉีดด้วยความสมัครใจ และจะทยอยฉีดให้ตามลำดับความเสี่ยง วัคซีนเพื่อสังคมไทย สู้โควิด
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย